สวัสดี FC สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตาม ลาวสามัคคีอยู่เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 16 พารวย Channel เด้อพี่น้องเด้อกับช่องตาคุณพารวย สองช่อง ลาวสามัคคีมื้อวานวันที่ 12 เข้าดีเนาะพี่น้องเนาะสามลาวเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีลาวแรกกับเขา วิ่งเก็ดวิ่งสี่ ได้เก็ดอยู่พี่น้อง หลุดเก็ดหลุดสี่ได้เข่าเก็ด เข่าเก็ด ได้07พี่น้อง เข่า07เนาะ มื้อนี้วันที่ 13เด้อพี่น้องวันนี้เด้อสิเป็นตัวใดกลับมาถ้าเบิ่งพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งกะ ทบทวนอันเก่าก่อนอันเมื่อวานนี้ก่อน เมื่อวานนี้ลาวสามัคคี จับคู่ให้กะ ของวันที่ 12 สิงหาคม 2566กะจับคู่ให้กะ 74 18 72 67 วิ่ง74กลมเด่น74ร่อง67ลาว VIP จับคู่96 94 65 34 ปิ้งรูด9กับ6พี่น้อง เข้าเก้าพี่น้องเด้อ ได้79ลาวสามัคคี VIP จับคู่69 46 86 34 69วิ่ง69เข้าจอพี่น้องเข้าจอ34เป็น43นะพี่น้อง เข้า43เข้าตัวจอ ลาวสตาร์ จับคู่36 30 80 78วิ่ง78กลมเด่น78ร่อง36ร่อง36หลุดไปพี่น้องมาเข้าตัวร่องเข้าตัวร่อง36เด้อบ่เข้า78หลุด ลาวหนึ่งพี่น้อง เขาบ่ครบเนาะได้ลาวเดียวได้หลุดไปลาวหนึ่ง แต่ว่าขัน เป็นตัวสำรองกับเขาอยู่6ได้6เพราะว่ามันได้56กับ29 029กับ56พี่น้อง หลุดอยู่ลาวหนึ่ง บาดนี้ เอาวันที่ 13 พี่น้องมาเบิ่งบาดนี้ มาเบิ่งมาส้มกันมาเชียร์กันเด้อวันที่ 13ที่ 13 มาแล้ว เริ่มแล้ว ลาวสามัคคีนอนดึกแน่จักหน่อยพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่งหลัง ฮานอยพุ่นละหลังลาวพัฒนาไปพุ่นละ จังแม่นเขาดอก 2 ทุ่มครึ่ง จับคู่ลาวสามัคคีวันที่ 13 สิงหาคมจับคู่ เป็นเอาตัวเลย4 4 5 4 5 3 0 3 0 3 0 0 2 1 2 วิ่ง วิ่ง 1 2 1 2 วิ่ง 1 2 วิ่ง เขียนจะจ่อกันงานนี่ กลมเด่น 1 2 ล่อง 0 2 ลาว VIP ลาว VIP IP ลาว VIP จับคู่ 69 โอ้ยมันไปขีดบ่ขีด <laughs> ลืมเก้า เอารถเข้าใจคือเก้าแล้วนะพี่น้องจังมากลมใหม่ 69 69 34 34 34 67 67 67 90 90 วิ่ง วิ่ง 69 วิ่ง 69 กลมเด่นเน้น 69 รอง 90 ลาวสามัคคี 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 VIP จับคู่ 89 89 39 39 39 83 83 83 23 วิ่ง วิ่ง 8 9 วิ่ง 8 วิ่ง 9 กลมเน้นกลมเด่น 8 9 รอง 83 ลาวสตาร์ ลาว โอ้ย มันยังไปเขียนสอเสืออยู่ พี่น้องเอ้ย ลาวเด้อพี่น้องเด้อ หลงลืมข้าว ลืมข้าว ลาวนี่ละ เอาเบิ่งเอา ไปใส่หางซื่อๆ หลงเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ก็ได้ ลาวสตาร์ สอเสือเป็นตัวพี ตรออาตา VIP IP จับคู่ 34 34 54 54 30 30 50 วิ่ง วิ่ง 3 4 วิ่ง 3 4 3 4 วิ่ง กลมเด่น กลมเด่น 3 4 รอง 30 ปู่ขุน ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ลาวสามัคคีมาแล้วพี่น้อง มาเห็นกันแล้ว มื้อวานนี่วันที่ 12 ก็เข้าสามรอบเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสามรอบ มีเต่าเข้าตัวจอนำ สามรอบเข้าตัวจอพร้อม บ่เข้าอันเดียวคือลาวสตาร์ น้องหลาหมู่บ่เข้า มื้อนั้นเข้าหมด มื้อนี้วันที่ 13 มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ อดนอนแหน่จักหน่อย เอาเงินสักกันจังนอน 4 ทุ่มก็ได้นอนดอกเนาะ ที่ 13 ลาวสามัคคีวันที่ 13 สิงหาคม 2566 จับคู่ 45 30 02 12 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 รอง 02 ลาว VIP จับคู่ 69 34 67 90 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 90 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 89 39 83 23 วิ่ง 89 กลมเด่น 89 รอง 83 ลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 34 54 30 50 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 30 เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด แคปหน้าจอไว้ ถ้าฮอดยามเวลาสิซื้อสิจับจะสิจ่ายก็สิหาค้นหายากเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้ให้เหลียวเบิ่งง่าย เปิดปั๊บมาปั๊บเลยเห็นเลย ได้เรียกซื้อเรียกจ่ายเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใด มักตัวใดรอบใดจัดเลย มันสิจัดหมดสุรอบก็ได้ เมื่อวานนี่ก็ได้ 3 รอบอยู่พี่น้องเนาะ 3 รอบก็ผ่านแล้ว มื้อนี้อาจจะได้ 4 เป็น 6 เด้ง 5 เด้งไปตามๆ กันนั่นละเนาะ กำลังเริ่มเข้ามาดีแล้วพี่น้อง บ่มีเข้า 1 เข้า 2 แล้วเข้า 3 เข้า 4 ไปแล้วพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง FC สู่คู่สู่คนผู้ใดติดตาม ร่ำๆ รวยๆ เด้อ เฮงๆ ปังๆ ติดตามลาวสามัคคียังสินอนเดิกแน่เท่านั้นล่ะเนาะ อดสาเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเงินได้เต็มกระเป๋าเต็มถุงเต็มไถ่เนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ 13 มื้อนี้ มื้อแลงนี่ล่ะ รวยๆ เลยพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด แคปหน้าจอไว้พร้อม ให้พี่น้อง FC สู่คู่สู่คน โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกัน พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี